สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ ป๊อปอีกแล้วเดี๋ยวเราจะไป กางอวนหอยแครงกันนะครับ หอย หอยชุดแรกนี่ เก็บกันไปแล้วนะฮะแต่ยังไม่หมดนะครับผม ต้นทุนหนึ่งแสนตอนนี้ได้มาเกือบสามแสนบาทแล้วนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นหอย หอยที่ปล่อยไปนะฮะมาดูหอยตัวนี้ก่อนชุดหนึ่ง วันนี้อาจจะเอาโทรศัพท์ใส่ถุงนะครับเดี๋ยวจะไปลงน้ำนะ มันเล็กมากอ่ะอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เล็กจริงคือประมาณ หอยแครงไซส์นี้มันจะประมาณหมื่น หมื่นตัวโลอ่ะหมื่นกว่าหมื่นตัวโลเลยคือเล็กเล็กเท่าเม็ดถั่วเขียวเล็กกว่าเม็ดถั่วเขียวอีกนะ เดี๋ยวนี้เราก็จะไปกางอวนก่อน และนี่ก็คืออุปกรณ์ในการไปกั้นอวนหอยแครงนะ เป็นกั้นก่ำนะครับอันนี้ กล้องอาจจะดูเป็นฝ้าๆหน่อยนะครับเพราะว่าเอาถุงพลาสติกมา แรปหน้ากล้องนะ เดี๋ยวมันจะโดนน้ำนะครับหน้าโทรศัพท์วันนี้โทรศัพท์ไปไม่ได้เอากล้องนี้ไป ก็เลยจะดูมึนๆหน่อยนี้ไปกับคุณพ่อครับเราจะไปกั้นอวนลงหอยแครง อุปกรณ์จะมีเชือกมีไม้ลวก แล้วก็มีคนแล้วก็มีเรือไป เอาละครับตอนนี้ออกเดินทางไปแล้ว มีเจ้าบังอีกหนึ่งชีวิต นี่ก็คือกำที่ ทำไว้ตอนแรก ปล่อยหอยไซส์ตัวเล็กนะวันนี้เราจะมาขยายนะ นี่ เราจะมาขยายกำออกไป โดยการขยายออกไปด้านบนนะครับ นี่คือกำ ที่มีอยู่แล้ว นะ ไปดูกัน นะครับ นี่ก็ เราก็กำลังทำอวนกันอยู่นะ นี่ อันนี้อวนพ่อไว้ปล่อยอะไรเนี่ย ปล่อยหอยแครงตัวเล็กนะครับไซส์หมื่นกว่าตัวโลนะ ดูหอยแครงเนี่ยอวนก็จะเป็นอวนตาสักประมาณนิ้ว ถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงนิ้วนะ เนี่ยประมาณ เซนครึ่งนะ ประมาณเซนครึ่งได้ฮะอวนตาประมาณเซนครึ่งนะ เนี่ยก็จะเป็นกำอย่างนี้ อันนี้กำลัง พอกำลังกดตีนอวนอยู่ให้มันจมนะไม่ให้ปูเข้าไปกิน อ่าปูเข้าไปกินลูกหอย นะฮะแล้วก็อีกพักหนึ่งนะครับ เราก็จะทำต่อไป ครับตอนนี้ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อย กางอวนเพื่อจะรอหอยแครงมาลงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไป ถ่ายให้ดูหอยแครงตัวจิ๋ว ที่จะลงขนาดเล็กนิดเดียวนะนี่อันนี้ก็ยังมีนะบนเรือเนี่ย เห็นหรือเปล่าเนี่ย ตีดเดียวนะครับ ปลายนิ้วผมเนี่ยตีดเดียวนะเนี่ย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 หอยแครง ตัวเล็กแบบเล็กจัดเลยอ่ะ หัวเล็กกว่าหัวไม่ขีดเข้าไปอีกเนี่ยไม่รู้จะหัวอะไรเลยมันเล็กแบบเนี่ยนี่ก็ใช่เนี่ย โคตรเล็กเล็กมากเนี่ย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 ตัวแค่เนี้ยเนี่ยเนี่ย ปลายนิ้วผมเนี่ย เนี่ยที่ปล่อยกันในวังกุ้งนะตอนนี้นะ โลถุงละถุงละสี่พันกว่าบาทสี่พันสาม โลร้อยกว่าบาทถุงหนึ่งกี่โล ถุงหนึ่งมีสามสิบโล โลละร้อยสี่สิบกว่าบาทนะหอยไซส์เนี้ยนะหมื่นกว่าตัวโล เนี่ยหมื่นกว่าตัวโลตัวยิบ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 คือมันค้าๆกันมานะ เนี่ยแล้วก็เราก็มากั้นอย่างนี้เพื่อจะเลี้ยงเขาต่อไปเป็นชุดที่สองนะชุดแรกก็เอาขึ้นไปแล้ว พ่อเขาบอกว่าได้กำไรมาแล้วประมาณสองแสน ประมาณนั้นนะฮะต้นทุนหนึ่งแสนนี่ ก็ขึ้นมาแล้ว ไซส์หอยใหญ่หน่อยอันนั้นก็ อ่าอันนั้นปล่อยหอยใหญ่ เราก็จะได้กำไรน้อยเพราะลงทุนมันสูงแล้วอันนี้ก็ลงทุนต่ำ อัตราการเกิดมันอัตรากำไรก็จะเยอะเพราะว่าตัวเราเล็กเพราะมันจะได้งอก เขาเรียกได้งอกนะก็คือการเพิ่มจำนวนหรือเพิ่มน้ำหนักของหอยนั่นแหละ เนี่ยนะถ้าเราปล่อยตัวแค่เนี้ย มันก็จะเพิ่มเป็นแบบประมาณสิบเท่ายี่สิบเท่านี่ประมาณนั้น ถ้าปล่อยหอยไซส์ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนก็อยู่กับป้อมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยในช่อง YouTube และ Facebook ครับเพจวิถีชีวิตวังกุ้งวันนี้ลาไปก่อนจะไปกันแบบนี้แหละเพียวๆเลย อ่า ไปแล้วจ้ะ